สุดท้ายวันนี้พี่เบิร์ดธงชัยแม็กอินไตนะครับคุณผู้ชมครับท่านนี้ก็ซุปเปอร์สตาร์ตลอดกาลอีกเหมือนกันคือถ้าเราดูภาพอดีตพี่เบิร์ดเนี่ยผมจำได้ตอนเด็กๆเก๋ก็น่าจะทันเนาะ
ทันค่ะทัน
เพราะว่าเราจะเห็นโอ้โหดังมากสมัยก่อนจำได้ผมยังเป็นเด็กน้อยเลยนะฮะเป็นคอนเสิร์ตเขาเรียกเบิร์ดพรศักดิ์ใช่ไหม
ค่ะใช่
นี่ จนกระทั่งมีบทเพลงอะไรนะเบิร์ดพรศักดิ์ปะทะกัน
อ่ะ
ใช่ไหม
ในคอนเสิร์ตสองคนสองคมค่ะเป็นราชาเพลงลูกทุ่งนะคะหมอลำปะทะกับพี่เบิร์ดเนี่ยแหละค่ะพี่เบิร์ดบอกอย่างนี้นะคะว่าตอนที่ได้ขึ้นเวทีนะคะกับคุณพรศักดิ์หรือคุณอาพรศักดิ์ของใครหลายคนเนี่ยตอนนั้นเนี่ยได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างเลยคือคุณพรศักดิ์ส่องแสงเนี่ยเวลาที่อยู่ที่ไหนเนี่ยนะคะก็จะได้สอนพี่เบิร์ด
นี่ เออ วันนี้พี่เบิร์ดครับผู้ชมฮะมีการพูดถึงคุณพรศักดิ์ส่องแสงพี่เบิร์ดเองก็บอกนะครับบอกว่ามีการลงเรื่องราวความรู้สึกต่างๆพี่เบิร์ดบอกว่าในฐานะของผู้ที่เคยร่วมงานกับคุณพรศักดิ์ส่องแสงขอกราบขอบพระคุณคุณพรศักดิ์ส่องแสงอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ทำให้เบิร์ดได้ร่วมงานได้เรียนรู้กิจกรรมต่างๆที่ดีบนเวทีทำอย่างไรให้มีความสุขคุณพรศักดิ์เป็นคนขยันทำงานมากครับพี่เบิร์ดบอกแล้วก็เป็นคนที่ซื่อสัตย์ด้วยนะครับเป็นคนจิตใจอบอ้อมอารีขอให้ผลบุญที่คุณพรศักดิ์ส่องแสงได้ทำไว้ขอให้กลับไปดูแลคุณพรศักดิ์ส่องแสงให้อยู่ในที่ที่ดีและสุดท้ายพี่เบิร์ดก็บอกว่าขอให้บุญที่คุณพรศักดิ์ส่องแสงทำไว้ทำให้พวกเรามีความสุขขอให้กลับไปดูแลคนที่คุณพรศักดิ์เคยดูแลให้มีความสุขด้วยเช่นกันพี่เบิร์ดเองบอกว่าผมก็ขอกราบลาตรงนี้ลองฟังเสียงพี่เบิร์ดดูหน่อยนะครับ
ในฐานะของผู้ที่เคยร่วมงานกับคุณพรศักดิ์ส่องแสงนะครับขอกราบขอบพระคุณคุณพรศักดิ์ส่องแสงอีกครั้งนะครับที่ ทำให้เบิร์ดได้ร่วมงานกับคุณพรศักดิ์ส่องแสงทำให้เบิร์ดได้เรียนรู้ กิจกรรมต่างๆที่ดีบนเวทีทำอย่างไรให้คนดูมีความสุขครับขอให้ผลบุญที่คุณพรศักดิ์ส่องแสงได้ทำไว้นะครับ ขอให้กลับไปดูแลคุณพรศักดิ์ส่องแสงให้อยู่ในที่ที่ดีให้อยู่ในที่ที่มีความสุขไม่ต้องเหนื่อยต่อไปแล้วนะครับเบิร์ดกราบขอบพระคุณคุณพรศักดิ์ส่องแสงแทนน้องๆทุกคนด้วยครับและตัวเบิร์ดเองด้วยครับกราบขอบพระคุณครับ
นี่คือความรู้สึกของพี่เบิร์ตเช่นเดียวกันครับผู้ชมครับวันนี้คนวงการลูกทุ่งอย่างทางด้านของคุณไผ่พงศธรวันนี้เองเนี่ยนะครับผู้ชมฮะเจ้าตัวเองก็ยอมรับว่าตกใจครับมองทางด้านของคุณพรศักดิ์ส่องแสงเป็นเหมือนอาจารย์เลยคุณไผ่พงศธรบอกว่าในสมัยเด็กๆไม่มีใครไม่รู้จักและที่สำคัญบุคลิกของอาจารย์ดูเท่ และทางด้านคุณไผ่เองก็ยังบอกด้วยเนี่ยนะครับว่าสำหรับ ตัวของคุณพรศักดิ์ถือว่าเป็นอาจารย์ในตำนานทุกวันนี้กระแสของอาจารย์ยังนิยมเหมือนเดิมผมว่าอาจารย์เป็นตำนานคนหนึ่งของศิลปินลูกทุ่งของคนไทยและที่สำคัญคุณไผ่เองวันนี้ยังบอกด้วยนะครับว่าตอนแรกที่เห็นข่าวเนี่ยตกใจแล้วก็รู้สึกโหทำไมมันเร็วมากขนาดนี้มันเป็นภาวะหัวใจล้มเหลวอย่างเฉียบพลันผมใจหายไม่น่าจะสูญเสียศิลปินที่ดีๆแบบนี้ไปเลย
ไม่เคยมีโอกาสได้ไปร่วมงาน แต่ก็ชอบสไตล์ในเสียงเพลงแล้วก็ แล้วก็ถ้าพูดตรงๆคือเสียดายเนาะ นะครับเสียดายที่อาจารย์ก็ คือชอบชีวิตบุคลิกอาจารย์นี่คืออาจารย์ก็เป็นคนง่ายๆแล้วก็เสียดาย ศิลปินที่ทรงคุณค่าแบบนี้ นะครับก็จริงๆแล้วก็ ไม่น่าจะจะจะจากไปเร็วขนาดนี้นะน้ำเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ของอาจารย์ผมว่าไม่เหมือนใครแล้วนะแล้วก็ไม่มีใครเหมือนด้วยเพลงของอาจารย์ที่สร้างชื่อเสียงมีเยอะมากๆแล้วก็ หลายคนก็นำมาร้องแต่ว่าต้นฉบับผมว่าสุดยอดแล้วนะอาจารย์ทำสิ่งที่มีคุณค่าแล้วก็สร้างความสุขให้กับคนฟังมานานมากๆผมว่าเป็นตำนาน
เช่นเดียวกันเก๋วันนี้เห็นบอกว่าคุณฝนธนสุนทรก็ลงเรื่องราวเอาไว้
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะคุณฝนได้วิดีโอคอลกับทางอมรินทร์ทีวีนะคะคุณฝนบอกว่าแม้ว่าตัวเองเนี่ยจะไม่ได้เคยร่วมงานกันอย่างจริงจังเรียกพ่อนะคะพ่อพรศักดิ์แต่ว่ามีอยู่ล่าสุดปีที่แล้วได้แสดงภาพยนตร์เรื่องหนึ่งคู่กันเจ้าตัวก็คือคุณฝนเนี่ยได้รับบทเป็นภรรยาของคุณพรศักดิ์ส่องแสงคุณฝนเล่าว่าตัวเองยังคุยเล่นกับพ่อพรศักดิ์อยู่เลยว่าจะได้มีโอกาสเล่นเป็นเมียพ่อนะพ่อยังบอกเลยว่าพ่อเป็นคนเลือกฝนมาเล่นเป็นเมียเองจะเล่นหนังทั้งทีก็ขอเมียสวยๆแบบฝนธนสุนทรพ่อเป็นคนอารมณ์ดีมีอารมณ์ขันและเป็นผู้ชายที่เท่และอบอุ่นมากๆในความรู้สึกของเราการสูญเสียครั้งนี้เหมือนการสูญเสียครูบาอาจารย์ค่ะ
ครั้งนี้ก็เหมือนสูญเสียครูบาอาจารย์นะคะเพราะว่าพ่อก็เป็นรุ่น รุ่นครูบาอาจารย์เลยค่ะรู้สึกเสียดายว่าจริงๆพ่อ ก็ น่าจะอยู่กับเราได้นานกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะผู้ชายในตำนานเลยอ่ะเป็นนักร้องหมอลำเป็นครูบาอาจารย์ในตำนานซึ่ง พี่ฝนคิดว่า พี่ฝนก็มีมีบุญวาสนามากๆที่ได้ร่วมงานกับ กับศิลปินระดับนี้นะคะพี่ฝนแบบว่าถือว่าเป็นระดับรุ่นใหญ่เลยรุ่นครูบาอาจารย์แล้วก็โอ้ยเราไม่รู้ว่าชาตินี้เราจะได้ทำงานแบบนี้อีกไหม เราเลย
นอกจากคุณฝนแล้ววันนี้หญิงลีศรีจุมพลครับคุณผู้ชมฮะหญิงลีเองก็ได้ลงข้อความบอกว่าอะไรรักคุณพ่อพรศักดิ์ส่องแสงเสียงจากใจหญิงลีขอให้ท่านสู่สุคติเถิดตำนานเพลงของท่านเราจะฟังและร้องตลอดไปนะครับมีบางช่วงบางตอนที่หญิงลีได้อัดคลิปเอาไว้ด้วยเนี่ยนะครับ ทางด้านของหญิงลีแล้วเนี่ยคุณผู้ชมฮะ ทางด้านของแวดวงศิลปินเพลงอย่างคุณพงศิษฐ์คัมภีร์วันนี้ก็ลงเอาไว้ด้วยเหมือนกันเนี่ยนะฮะ คุณพงศิษฐ์บอกว่าเสียดายผู้ยิ่งใหญ่ในเพลงหมอลำลูกทุ่งอีสานฮักนับถือกันมาเนิ่นนานขอให้อ้ายไปอยู่ในจุดที่สูงสุดสำหรับวิญญาณของคนสร้างงานด้วยความคารวะหรือแม้แต่ตั๊กแตนชลดาก็เช่นเดียวกันนะครับวันนี้เธอก็ลงเอาไว้ลงภาพคุณพรศักดิ์ด้วยและตั๊กแตนชลดาก็บอกว่าอะไร โดยทางด้านคุณตั๊กแตนบอกขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวเพลงของคุณอาพรศักดิ์จะอยู่ในใจของคนไทยทุกคนนะคะคุณอายฮาภาพรก็เช่นเดียวกันครับผู้ชมฮะเจ้าตัวก็ลงภาพในอดีตที่เคยร่วมงานกับทางด้านของคุณพรศักดิ์คุณไฮายบอกว่าตกใจใจหายไม่อยากเชื่อเลยปิดตำนานเจ้าของเพลงสาวจันกั้งโกบ วันนี้ไม่รู้เป็นอะไรตอนอัดรายการพูดถึงพี่ทั้งวันเลยมีเรื่องจะเล่าว่าสองวันที่ผ่านมาฝันว่าฟันบนนะฮะซีกที่สามหักไม่คิดว่าจะเป็นพี่ อ่ะขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับผู้ชมฮะก็ดังมากเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นการจากไปของบุคคลในตำนานอีกหนึ่งท่านอ่ะ
ฉีดวัคซีน หยุดเชื้อเพื่อชาติ
Amarin Tiwi. Amarin Tiwi.